บทที่สอง เอกสารและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการศึกษาผลงานที่เกี่ยวข้องการแอปพลิเคชัน สื่อการเรียนการสอนใช้งานโปรแกรม Tagable โดยใช้โปรแกรม Tagable ซึ่งนับว่าเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญมาก จะทำให้โครงการมีความครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น คณะคณะผู้ คณะผู้การทาง
คณะขวัญใจ
ทางเอกสารและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องออกเป็นหัวข้อดังนี้ สองจุดหนึ่ง ความต้องการของระบบที่เหมาะสม สองจุดสอง ทฤษฎีระบบปฏิบัติการ Android สองจุดสาม ทฤษฎีระบบปฏิบัติการ iOS สองจุดสี่ หลักการใช้สี สองจุดห้า หลักการออกแบบแอปพลิเคชัน สองจุดหก หลักการออกแบบโลโก้ สองจุดเจ็ด เทคนิคการตกแต่งรูป สองจุดแปด รูปแบบคำสั่งของโปรแกรม สองจุดเก้า ทฤษฎีโปรแกรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง สอง สองจุด สองจุดสิบ สองจุดหนึ่งศูนย์ ความต้องการของระบบที่เหมาะสม สองจุดหนึ่งหนึ่ง ระบบปฏิบัติการของ Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป สองจุดหนึ่งจุดสอง ระบบปฏิบัติการของ iOS สิบ ขึ้นไป สองจุดหนึ่งจุดสาม หน่วยความจำขั้นต่ำ สองกิก สอง จี บี สองจุดหนึ่ง สองจุดสี่ เอ้ย สองจุดหนึ่งจุดสี่ พื้นที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะไบต์ สองจุดหนึ่งจุดห้า จอโทรศัพท์ขนาดที่เหมาะสม สี่จุดเจ็ด ถึง ห้าจุดห้า นิ้ว สองจุดสอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ Android